ฉันเห็นว่าเธอทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยให้กับช่องฉันมายาวนาน ฉันก็เลยไปถอยโน้ตบุ๊กมาให้เธอแบบย่อมเยา Intel เอ็น ยู ซี เอ็ม สิบห้า Laptop เธอไม่ต้องบอกว่าออกจากบ้านไปแล้ว
พี่บ่าวไม่มีคอมคอมแบตหมด
ฉันไม่เชื่อเธออีกต่อไปแล้วนะ เพราะว่าเครื่องนี้มันสามารถพกออกไปข้างนอกแล้วใช้งานได้ยาวนานถึงสิบชั่วโมง
เท่าไหร่นะ
สิบชั่วโมง แต่เธอไม่มีปัญหาอยู่แล้วนี่
อืม โอ้ พี่พาวหนูทำหักอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพราวในช่อง prawfar_kk นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ช่วงคริสต์มาสกันแล้ว แล้วตอนนี้พราวก็กำลังถ่ายคอนเทนต์เพิ่งเสร็จนะคะ เป็นคอนเทนต์ของลูกค้า แล้ววันนี้นะคะพราวก็ได้สั่งซื้อของขวัญนะคะสุดพิเศษมาให้กับคนตัดของช่องพราว เพราะนางใช้เวลาการตัดนั้นนานมากมีอยู่คลิปหนึ่งตอนเซอร์ไพรส์วันเกิดเสี่ยโบ๊ทปีที่แล้วอ่ะใช้เวลาตัดเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน มีคนแบบทักมาว่า เอ๊ะ เหมือนเพิ่งเคยดูวันเกิดเสี่ยโบ๊ทเพิ่งไม่นานมานี้นี่คือเกิดอีกปีหนึ่งแล้วหรออะไรเงี้ย
เขาเริ่มปรับปรุงตัวเป็นคนดีขึ้นแล้ว
อ่าให้อภัยไหม
ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่ถึงกับต้องคัดออกนะถ้าเกิดสมมติว่าตอนนี้ทันบนครั้งที่เท่าไหร่แล้วทันบนครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งที่แปดร้อยแปดสิบเก้าแล้ว
อ่าถ้าเกิดครั้งครั้งที่เก้าร้อยเมื่อไหร่เราจะตัดออกทันที
ไปดูกันดีกว่าค่ะว่า reaction ของนางจะเป็นอย่างไร ขอเปิดตัวนะคะ คนตัดต่อของช่องพาวนะคะ นั่นก็คือน้องกี้นั่นเองค่ะ
เราดูเหมือนไม่รักกันเลยเนาะเราต้องขยับเข้ามาใกล้ๆกันสิ
เธอธีมคริสต์มาสเธอไม่แต่งตัวธีมคริสต์มาสเลยอ่ะ เออเนี่ยได้ดูเป็นลุงซานตาคลอสใจดี บอกเขาไปซิว่าพี่ดุไหม
มาก
จริงๆเหรอ ปกติพี่เป็นนางฟ้าแล้วเปล่า
ไม่พี่เหมือนเออร์ซูล่า
ตรงไหน
ทุกตรง
พูดความจริง
อืมพี่เหมือนนางฟ้านางสวรรค์กับชาติมาเกิด
<laughs> การดุบ้างนะคะ ต้องดุบ้าง ถ้าไม่ตบไม่ตีก็ไม่ดีขึ้นเลย งานจะเดินช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าเราบอกคุณผู้ชมไปตอนเปิดคลิปนะคะ ว่ามันเป็นธีมคริสต์มาส ซึ่งมันจะต้องมีการแลกของขวัญกัน เพราะฉะนั้นพี่ขอดูก่อน ของขวัญพี่ได้อะไร ไหนแกะซิอยาก unbox อ่ะแกะใกล้ๆ
แกะแกะ อ่ะมันจะหลุดนะ เนี่ย
ได้แล
แทมแท้ม
วคุกกี้เหรอ ฉันนึกว่าเป็นแก้ว
<laughs> คุกกี้แก้วพี่มีเยอะแล้ว
อ่าได้คุกกี้ thank you นี่ของใครใครทำ
ไม่หนูซื้อเขามา
<laughs> ขอบคุณนะคะลูก
ของหนูละคะ
เอะ ของเธอ ฉันเห็นว่าเธอทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยให้กับช่องฉันมายาวนาน แล้วเธอก็บ่นว่าคอมเธอมันใกล้จะพังแล้ว ฉันก็เลยไปถอยโน้ตบุ๊กมาให้เธอแบบย่อมเยา
น้ำตาหนูจะไหล
ดีใจปะ
ดีใจมากเลย
แสดง การแสดงนะเธอ
อะไรเนี่ย
มันคือรุ่น Intel เอ็น ยู ซี เอ็ม สิบห้า Laptop นะคะ โอ้โห มันสุดปังมากทุกคนรุ่นเนี้ย
โอ้ ทำเทม
อะไรเอ่ย
โหเขาแพ็คมาอย่างดีมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแมนนวล
อืม คู่มือต่างๆนะคะ
นะ
มาแล้ว
โอ้อันนี้คือตัวเครื่องเหรอ
ใช่ เป็นไง
โอ้
เธอยังไม่เห็นเลย เธอโหแล้ว
<laughs> ตื่นเต้นไว้ก่อน
แทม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 
ว้าว น้ำหนักเบามากอ่ะ
อืม มันก็ต้องเบาสิคะคุณ มันน้ำหนักแค่ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมเท่านั้น และมันมีความบางเฉียบมากๆ ทุกคนดู
อืม ดูแบบเรียบหรูดูแพงดูสวยอ่ะ
อืม
ดูไฮโซใช้แล้วจะเป็นคนรวยหรือเปล่า
เธอจะดูไฮโซดูดีมีฐานะขึ้นมาทันทีเลยล่ะ เพราะว่ารูปทรงมันทันสมัย แล้วก็สวยงามมาก
อืม
ใครถือก็แลดูแพงแลดูดีนะคะ
เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะ
อ่า
เทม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 
แทมแทมแท
เอ้า
ม
มันไม่มีภาษาไทยอ่ะพี่พาว
ใช่ รุ่นนี้จะเป็นแป้นพิมพ์เฉพาะภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะทุกคน เพราะเราสามารถไปพิมพ์สกรีนได้หรือว่าหาซื้อที่มันเป็นแบบครอบได้ มันจะมีที่ครอบแป้นพิมพ์อะลูก
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ คีย์บอร์ดเนี้ยใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าระยะกดดี เวลาอยู่มืดๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีไฟส่องออกมา เนี่ยเห็นปะ สวยงาม แต่เธอไม่มีปัญหาอยู่แล้วนี่
อืม โอ้ พี่พาวหนูทำหักอ่ะ
มันไม่ได้หัก
เอ้า
มันสามารถกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
อ๋อร้อยแปดสิบองศาเลยเหรอ
หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยจ้ะ
โอ้
แบเป็นอย่างนี้ได้เลยจ้ะ
อย่างนี้เวลาที่เราแบบว่าอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้เหรอ
ได้
แล้วพี่พาวซื้อคอมมาไม่มีสายชาร์จให้กี่เหรอ
เธอจะบ้าเหรอ ซื้อคอมที่ไหนเขาไม่ให้สายชาร์จ เขาก็ต้องให้มาสิ อยู่ตรงนั้นเธอไม่แกะมาดูเหรอ เมื่อกี้ unbox ก็ลืมให้ให้เขาเห็นเลยเนี่ย
เอ้า
เห็นไหม อุปกรณ์จะไม่ครบได้อย่างไร
อ่ะ
อ่ะ นี่
โอ้
อันเล็ก
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรก่อน
สายชาร์จ
นี่คือสายชาร์จ
ใช่
Oh my god!
อันนี้นะคะเป็นอะแดปเตอร์ขนาดเล็กสามารถพกพาได้นะคะ แล้วก็มีขนาดเบานะคะ สามารถเอาไปชาร์จมือถือได้ด้วย
อื
อันนี้มันเป็นเหมือน
ม
Type C อ่ะทุกคน เธอก็เอาไปชาร์จสิ เธอมีมือถือสองเครื่องไม่ใช่เหรอ
หนูมีแค่เครื่องเดียว
เธอโป๊ะหรือเปล่า
ไม่โป๊
เมื่อกี้ฉันเห็นเธอแอบหยิบมาจากในกระเป๋าสองสองเครื่อง
มาไม่ใช่ อันนี้ตัดแบบ อันนี้ก็จะมีแบบว่าประกบกับอันนี้
อืม เป็นแบบ
นี่
ยู เอส บี C
ชึบ
พี ดี นะคะ ไปชาร์จมือถือได้ด้วย
อืม
แล้วก็ชาร์จคอมอะไรใดๆได้ค่ะ
เบามาก เวลาจะเอาออกไปใช้ทำงานข้างนอกแล้วลืมที่ชาร์จแบตอย่างเงี้ย แบตมันแบบอึดมากไหมอะ
อึดจ้ะ เธอไม่ต้องบอกว่าออกจากบ้านไปแล้ว
พี่บ่าวไม่มีคอมคอมแบตหมด
ฉันไม่เชื่อเธออีกต่อไปแล้วนะ เพราะว่าเครื่องนี้มันสามารถพกออกไปข้างนอกเราใช้งานได้ยาวนานถึงสิบชั่วโมง
เท่าไหร่นะ
สิบชั่วโมง
ขออีกรอบนึงเลย
สิบชั่วโมงค่ะ
เครื่องเก่าอ่ะมันแป๊บเดียวมันก็หมดต้องเสียบสายชาร์จไว้ตลอดเวลา
มันพังหรือเปล่า
มันไม่ได้พังแต่คือแบตมันหมดเร็วมากเวลาตัดงานอ่ะ
งั้นต่อไปนี้เธอไม่มีข้ออ้างแล้วนะ มันใช้งานได้สิบชั่วโมง เธอจะไปทำ graphic design หรือเธอจะไปตัดคลิปอะไรเงี้ยง่ายๆ คือมันไม่มีทางหมดกลางอากาศ ถึงแม้จะหมดกลางอากาศเธอชาร์จแค่แบบครึ่งชั่วโมง หรือว่าหนึ่งชั่วโมงมันก็เพิ่มมาได้อีกแบบทำงานได้เพิ่มอีกแปดชั่วโมง
มันมหัศจรรย์ขนาดนั้นเลย
มหัศจรรย์มันชาร์จหนึ่งชั่วโมงก็คือเต็มแล้ว
โอ้โหไม่เคยเจออะไรที่มันแบบเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยอะ
อืม อีกอย่างหนึ่งนะคะที่พราวชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษเลยก็เพราะว่าพกพาสะดวกมากด้วย หน้าจอนะคะเขามีขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว แสดงสีได้ตรง เพราะเป็น panel แบบ ไอ พี เอส ความละเอียดแบบ Full เอช ดี เลยค่ะ ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็การ์ดจอเป็นแบบ Intel Iris เอ็กซ์ อี Graphics นะคะ ซึ่งแสดงว่าแสดงสีได้ตรงชัดมากๆ ภาพคมชัดละเอียดไม่แตกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสี Product อะไรเอ่ยที่ลูกค้าเขาจะต้องแบบห้ามสีเพี้ยนนะ ก็จะไม่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่
อ่า
นี่
โอเค
อย่างอันนี้อ่ะ
ทำไมแพตตี้ถึงดูหน้าเด็ก
ไหนลองซิ
หน้าใส
ฝ้าฟางใต้ผิว นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ Deep Spot สูตรขจัดฝ้าลึกเฉพาะจุด
เรียกได้ว่า ไม่สมัคร YouTube Premium แหละ
A few moments later.
ในการทำงานของพราวได้ทำอะไร
นี่
ไหนดูซิ
เอ้าพี่เผา
อะไร
กี่ไม่ได้กดคีย์บอร์ดอะไรเลยนะ
เธอไปแอบโดนหน้าจอหรือเปล่ามันเป็นทัชสกรีน
เอ้าจริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวนี้เธอรู้ไหมว่าคอมอ่ะ
เนี่ยคือตอนนี้อยากเปิดรับสมัคร
เฮ้ย
เป็นทัชสกรีน
เลขามาก น้ำตาไหลแล้วเดี๋ยวแสดงละครเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
วาวซ่าไหม
ว้าวซ่ามากแล้วผลักอย่างนี้ได้ใช่ไหมโอ้โหแต่ดูตรงเนี้ยคือเครื่องบางมากเลยนะ
อืม
เครื่องแบบบางเฉียบแล้วเสียงก็ดีด้วยเนี่ย
อืม
เห็นว่าลำโพง
เสียงคือ surround มาก
ลำโพงมีสองตัวใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
ไหนดูสิ กด pause สิ อ่า เธอเห็นตรงนี้ไหม
อะไรอ่ะ
เขามี ไอ อาร์ Camera เหมาะมากๆสำหรับคนที่ทำงานที่บ้านนะทุกคน ประชุมออนไลน์หรือคุยผ่านกล้องนะคะ มี ไอ อาร์ Camera ที่ชัดเจน
เหมือนดวงตาวิเศษเลย
มันดวงตาวิเศษ มันสามารถสแกนใบหน้าเธอได้ด้วยนะ
เอาจริงดิ
แบบว่าสามารถแบบแสดงความเป็นเจ้าของอ่ะทุกคนว่าคอมเครื่องนี้เป็นของฉันพอเปิดมาปั๊บสแกนหน้าแล้วมันก็คือใช้งานได้เลยภายในเวลาแป๊บเดียว มันสะดวกรวดเร็วและอีกอย่างหนึ่งก็ปลอดภัย เพราะว่าข้อมูลของเราก็จะได้ไม่รั่วไหลด้วยเหมือนแบบความปลอดภัยส่วนตัวเออ นี่คือจะทำอะไร
อันนี้คือหาโหลดแอปอยู่
โหลดแอปอะไรจ๊ะ
Microsoft Office
เขาให้มาแล้ว เขามี Windows สิบ ให้มาแล้ว Microsoft Office ทุกอย่างที่เธอจะต้องใช้โปรแกรมพื้นฐานขั้นต้นเขามีมาให้หมดแล้ว
ไม่
เธอไม่ต้องไปหาโหลดเสียตังค์ที่ไหน แล้วมันก็แบบรองรับ
อ้าว
Windows สิบเอ็ด ด้วย รู้ปะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย
เราจะบอกว่า Intel เอ็น ยู ซี เอ็ม สิบห้า เนี่ยนะคะ สเปคเขาแรงมาก ๆ เลยเป็น Core ไอ เจ็ด พร้อมได้แพลตฟอร์ม Intel Evo ด้วย ฉันซื้อ ไอ เจ็ด มาให้เธอเลยนะ จริง ๆ ฉันจะซื้อ ไอ ห้า ให้เธอก็ได้ แต่ฉันเห็นว่าเธอทำตัวดีช่วงนี้ ฉันเลยซื้อเป็น
อ
ไอ เจ็ด มันดีขึ้นมานิดนึง
ืม
แล้วเสียตังค์เพิ่มแค่ สามพัน มันก็ได้เป็นแบบ full option เลย Intel เอ็น ยู ซี เอ็ม สิบห้า นะคะ สามารถเก็บข้อมูลได้เยอะกว่ามาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเขาได้แรมมาขนาด สิบหกกิกะไบต์ แล้วก็เก็บข้อมูลได้ที่ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์เลย ส่วนตัวพอร์ตเชื่อมต่อก็ให้มาอย่างครบครันมาก ๆ ค่ะ อย่างเช่นพอร์ต Thunderbolt สี่ มา สอง พอร์ต รองรับการชาร์จไฟต่อหน้าจอ สี่ เค รวมถึง แปด เค ด้วย หรือจะโอนถ่ายข้อมูลเนี่ย เขาก็ให้ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type A ถึง สิบ กิกมา สอง พอร์ต
แล้วซื้อได้ที่ไหนอะเผื่อหนูจะซื้อให้คนอื่นใช้บ้าง
แหมที่อย่างนี้ทำมามีตังเวลาจะแบบ พี่พาโอนเงินหรือยังพร้อมส่งแบบแคปหน้าจอว่าเงินเหลือกี่บาทในบัญชี คืออะไร เธอจะไปซื้อคอมพิวเตอร์เปย์ผู้หญิงคนอื่นคืออะไร
ไม่ไม่หมายถึงตอนมีตังค์แล้วมีฐานะแล้วอะไรอย่างนี้
อ่าโอเค สามารถซื้อที่ เจ ไอ บี ทุกสาขานะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ อืม หาซื้อที่อื่นไม่ได้นะ มีที่นี่ที่เดียว ให้เธอลองตัดในคอมเครื่องใหม่ คอม Intel เอ็น ยู ซี เอ็ม สิบห้า นี้ ให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ภายในหนึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวกลับมาเช็คความเรียบร้อย
หนึ่งชั่วโมง
ใช่
ปกติหนูใช้เวลาตัดแค่สองชั่วโมงนะ
คลิปหนึ่งนาทีนะ เธอจะตัดสองชั่วโมงเลยเหรอ
ไม่บางทีก็ไม่ถึงแต่คือมันคอมมันแบบว่าจะหน่วงมันจะอืด
เอา อันนี้มันเร็ว มันได้สิบหกกิก มันไม่ มันไม่มีความหน่วงอะไรแล้วลูก มันให้มาห้าร้อยสิบสองกิกแล้วลูก ช่วยทำให้มันเสร็จเร็วๆได้ไหมลูก
ๆได้ค่ะจะพยายาม
อ่ะ เดี๋ยวกลับมาดูนะว่าได้หรือเปล่า
ได้
โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน
One hour later.
พี่เสร็จยังเนี่ยคลิปว่ามาดูซิชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ กลางเป็นร้อยแปดสิบเลย
ให้กลางร้อยแปดสิบองศา
อืม
ทำไมดูอย่างนั้นไม่ไม่เท่ต้องต้องกลางมันอย่างนี้
ใช่
อ้าวมันบางจริงทุกคนดู ไหนดูซิ เออ ก็โอเคนี่ ก็ทำได้นี่ไม่เห็นต้องใช้เวลานานเลยอ่ะ
ก็คอมมันแรงนี่ครับ
งั้นต่อไปนี้ก็คือทุกคนจะได้ดูคลิปเราทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นแล้วใช่ปะ
ใช่
แบบว่าไม่มีสกิป
อืม
<laughs> สัญญากับคุณผู้ชมสิ
สัญญาว่าจะมีคลิปลงทุกอาทิตย์ค่ะเพราะว่าพี่พาวซื้อคอมใหม่ให้แล้ว
เออ เออ อันนี้มันพกพาสะดวกทุกคนก็ให้เขาไปใช้ทำงานได้นะคะ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะหนูจะใช้ดูหนังเล่นเกมฟังเพลง
ไป คริสต์มาสแล้วยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็อยากได้อะไรก็ขอให้สมหวัง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ สุขภาพแข็งแรง ขอให้ซานต้าใจดีมาแจกของขวัญให้เยอะๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พาลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืม subscribe
อ๋ออย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ ห้าหมื่น sub ที่แบบพาหวังไว้ก่อนสิ้นปีนะคะ วันนี้ความฝันก็เป็นจริงแล้ว เดี๋ยวเรามาตั้งเป้าหมายใหม่กันในปีหน้านะคะ ว่าจะไปถึง หนึ่งแสน sub หรือเปล่านะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนพาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องพราวตลอดนะคะ สัญญาว่าจะทำคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆเลย วันนี้ลาไปจริงๆและไป
Love is love. Love is love. I
นี่นะครับ นอกจากเขาจะให้คอมผมแล้ว เขายังพาผมมากินโอมากาเสะครับ
Love is love. Love is love.
ขอบคุณนะครับ รักที่สุดเลยครับพี่พราวฟ้าพราวสวรรค์
เสียรถคนจ่ายตังค์ ตั้งใจทำงานนะจ๊ะ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งงานนะครับพี่โบ๊ท
สองปีที่รอคอย
<laughs>